สวัสดีครับ ผมอาจารย์เทียนชัย ชามะสนนะฮะ วันนี้ก็จะมา เฉลยข้อสอบต่อนะฮะ ถ้า A เป็นตัวประกอบเฉพาะซึ่งมีค่าน้อย ที่สุดของ 3,000 นะฮะ และ B เป็นตัวประกอบเฉพาะซึ่งมีค่าน้อยที่สุดของ 3,300 แล้วหรมของ A ยกกำลังสองและ B กำลังสองเท่ากับข้อใด นะครับ ก่อนอื่นนะครับตัวประกอบเฉพาะหรือจำนวนเฉพาะคืออะไรนะครับจำนวนเฉพาะคือจำนวนที่มีตัวประกอบ2ตัวก็คือ1และตัวมันเอง นะครับ เช่น 2 2 ก็มีตัวประกอบ2ตัวคือ1และ2นะครับ เราจะพบว่าหรมของจำนวนเฉพาะเนี่ย ab เนี่ยจะต้องเท่ากับ1เสมอ เพราะอะไร เพราะจำนวนเฉพาะคือจำนวนต่างที่ไม่มีตัวประกอบที่มันร่วมกัน นะครับ มีที่ร่วมกันก็แค่ตัวเดียวก็คือเลข1เพราะหรมของจำนวนเฉพาะเป็น1เสมอ นะครับ ไม่ว่าคุณเอาจำนวนเฉพาะนั้นไปยก สมมติว่ามี3เนี่ยยกกำลัง5กับ7ยกกำลัง5นะครับ ต่างคนต่างไม่มีตัวร่วม ไม่ว่าคุณจะยกกำลังเท่าไหร่ก็ตาม มันก็ยังไม่มีตัวร่วม นะครับ มันจะมีตัวร่วมตัวเดียวก็คือ1เท่านั้นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยต่อให้ผมเปลี่ยนโจทย์เป็น a กำลังพันและ b กำลังพันเนี่ยก็ต้องตอบ1นะครับ เพราะฉะนั้นสมมติว่าผมมีจำนวนเฉพาะ a และ b นะครับ ผมไปยกกำลัง 1,000 ทั้งคู่ให้หาหรมมันก็ต้องตอบ1นะครับ ข้อนี้ใช้แนวคิดของจำนวนเฉพาะนะครับ ไม่ยากนะครับ ผมไม่ต้องหานะครับจำนวนเฉพาะว่าเป็นเท่าไหร่